ผลต่างระหว่างเทอมเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างสม่ำเสมอนะคะ ตัวอย่างเช่น 1 2 4 7 11 เป็นผลต่างระหว่างเทอมเพิ่มขึ้นคราวละ 1 นะคะ 5 7 11 17 25 เป็นผลต่างระหว่างเทอมเพิ่มขึ้นคราวละ 2 นะคะ 51 44 38 33 29 เป็นผลต่างระหว่างเทอมลดลงคราวละ 1 นะคะ 1 2 6 15 34 เป็นผลต่างระหว่างเทอมเป็นเลขยกกำลังสองนะคะ 1 3 8 18 35 เป็นผลต่างระหว่างเทอมที่เป็นเลขยกกำลังสองบวก 1 นะคะ เรียงตามกฎเกณฑ์เฉพาะนะคะ เป็นการนับเรียงลำดับตัวเลขที่ยากที่สุด เพราะกฎเกณฑ์นั้นมีอยู่มากมายไม่รู้จบ ผู้เข้าสอบต้องอาศัยทดลองทำแนวกฎเกณฑ์ให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ จึงจะเกิดความชำนาญในการคิด ฉะนั้นจึงได้พยายามยกตัวอย่างมาหลายแบบนะคะ ตัวอย่างเช่น 1 3 7 15 31 เทอมหลังจะเท่ากับเทอมหน้าคูณ 2 แล้วบวกด้วย 1 นะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ 1 3 7 15 31 เทอมหลังจะเท่ากับเทอมหน้าคูณ 2 แล้วบวกด้วย 1 นะคะ 3 6 11 18 27 เป็นเลขยกกำลังบวก 2 นะคะ 1 4 10 22 46 เทอมหลังจะเท่ากับเทอมหน้าคูณ 2 แล้วบวกด้วย 2 นะคะ 1 4 9 16 25 เป็นเลขยกกำลังสองนะคะ 0 3 8 15 24 เป็นเลขยกกำลังสองลบด้วย 1 นะคะ แบบเรียงชุดละ 2 ตัวนะคะ คือการเรียงลำดับตัวเลขที่เรียงตามกฎเกณฑ์ใดกฎเกณฑ์ 1 ชุดละ 2 ตัว กฎเกณฑ์การเรียงในแต่ละตัวใน 2 ตัวนั้นอาจเป็นกฎเกณฑ์เดียวกับการเรียงชุดละตัวใดตัวหนึ่ง เช่น 1 1 2 4 3 9 4 ตัวเลขของชุด 1 2 3 4 ชุดหลัง 1 4 9 ต่อไปก็เป็น 16 นะคะ 1 14 5 12 9 10 13 ชุดแรกก็คือเลข 1 5 9 13 นะคะ ส่วนชุดหลังก็คือ 14 2 10 และตัวต่อไปก็คือเลข 8 นะคะ แบบเรียงชุดละ 3 ตัวนะคะ ก็เช่นเดียวกับการเรียงชุดละ 1 หรือ 2 ตัวนะคะ ตัวอย่างเช่น 2 1 2 2 2 2 แบบเรียงชุดละ 3 ตัวนะคะ ก็เช่นเดียวกับการเรียงชุดละ 1 ตัวหรือ 2 ตัว แต่เป็นชุดละ 3 ตัว เช่น 2 1 2 2 2 4 2 3 นะคะ ชุดแรกก็คือจะเป็นเลข 2 เลข 1 เลข 2 ถัดไปก็จะเป็นเลข 2 เลข 2 เลข 4